หมายยังไงให้มันมีพลังดึงดูดคุณไปหามันโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ครับวันนี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดหรือเปล่านะครับเมื่อคุณมีเป้าหมายแล้วคุณพบว่ามันยากลำบากเหลือเกินที่คุณจะเดินหน้าเข้าไปสู่เป้าหมายมีอุปสรรคมากมายกีดขวาง ตัวคุณเสียเหลือเกินนะครับหนึ่งเทคนิควันนี้นะครับถ้าคุณใช้กฎแห่งแรงดึงดูดมันจะเพิ่มพลังการดึงดูดให้กับคุณแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องเรื่องพลังงานเรื่องอะไรที่มองไม่เห็นนะครับ การเขียนเป้าหมายในวันนี้จะมันจะดลใจให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นสิบเท่านี่นะครับมาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Code of Extraordinary Mind นะครับแปลว่ารหัสลับของจิต พิเศษนะครับจิตของคนพิเศษนะครับมันเป็นหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ spiritual นะครับจิตวิญญาณการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดมาสร้างชีวิตในฝันของคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยนะครับ หนึ่งเทคนิคของการทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดสามารถมีพลังในการดึงดูดมากขึ้นเนี่ยคือการตั้งเป้าหมายและเขียนเป้าหมายออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเทคนิคในวันนี้นะครับมีชื่อว่า ทรี เอ็ม ไอ คิว นะครับย่อมาจากคำว่า three most important question นะครับหมายถึงว่าให้คุณตั้งเป้าหมายโดยการถามคำถามกับตัวเองสามคำถามที่สำคัญที่สุดเมื่อถามคำถามนี้ได้รับคำตอบที่ชัดเจนแล้วมันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณมีพลังดึงดูดเข้าหาเป้าหมายหรือเป้าหมาย หรือคุณดึงดูดเป้าหมายเข้าหาคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับหลักที่ใช้ ทรี เอ็ม ไอ คิว มันต้องเริ่มต้นด้วยการที่คุณต้องมีเป้าหมายในชีวิตก่อนนะครับถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเป้าหมายและคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายในชีวิตไปเพื่ออะไรนะครับผมแนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปเก่าๆคลิปนี้นะครับ อธิบายถึงความจำเป็นความสำคัญของการมีเป้าหมายในชีวิต โอเคสมมุติว่าคุณ convince คุณยอมรับคุณเชื่อแล้วว่าเป้าหมายสำคัญนะครับการตั้งเป้าหมายยังไงจึงจะทำให้ชีวิตคุณไปถึงเป้าหมายได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากนะครับ ทรี เอ็ม ไอ คิว นะครับมีหลักการว่า เป้าหมายที่จะมีพลังให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณได้เข้ามานะครับมันจะต้องเป็นเป้าหมายที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับและเป้าหมายยังไงล่ะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับหลักการง่ายๆคือว่า เป้าหมายนั้นมันจะต้องทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เมื่อคุณได้รับมันนะครับ คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วความสุขมันคืออะไรล่ะนะครับในคำนิยามของ ทรี เอ็ม ไอ คิว ในหนังสือ The Code of Extraordinary Mind นะครับ ให้นิยามของความสุขว่ามีอยู่สามองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งของความสุขคือการมีประสบการณ์ที่คุณอยากจะได้เขาเรียก องค์ประกอบแรกว่า experience นะครับก็คือประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรกับการล่ะที่คุณอยากจะได้แล้วเมื่อคุณได้รับมันมีความสุขนะครับ เช่นคุณอาจอยากจะได้ ขับรถ Ferrari นะครับประสบการณ์ของการไปนั่งบนรถ Ferrari จับพวงมาลัยเนี่ยแหละครับทำให้คุณมีความสุข มันเอามาสามารถใช้เป็นการตั้งเป้าหมายได้ ในลักษณะที่หนึ่งนะครับหรือคุณอาจจะมีความสุขที่คุณไม่ต้องคุณมีอิสรภาพทางการเงินนะครับก็คือคุณไม่ต้องไปทำงานเนาะมีเงินเข้ามาไม่อั้นนะครับคุณอยากใช้อะไรก็ได้นี่คือความรู้สึกที่เป็นความสุขเมื่อคุณมีประสบการณ์ของการมีอิสรภาพทางการเงินนะครับแต่เป้าหมายไม่ใช่การมีเงินหนึ่งร้อยล้าน ตัวเลขหนึ่งร้อยล้านมันไม่ทำให้เกิด experience หรือประสบการณ์ที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าขอให้ฉันมีเงินในบัญชีหนึ่งร้อยล้านนะ ตัวเลขหนึ่งร้อยล้านนั้นนะครับไม่สามารถดึงคุณเข้าไปสู่เป้าหมายได้แต่ตรงกันข้ามครับประสบการณ์ของการรู้สึกว่าเป็นเจ้าของเงินมากเพียงพอเท่าไหร่ก็ได้อาจจะสิบล้านหรือหนึ่งล้านหรือ สองแสน ตราบใดที่มันทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ความรู้สึกของอิสรภาพทางการเงินจะดึงดูดคุณเข้าหาเป้าหมายแล้วก็ดึงดูดเป้าหมายเข้าหาคุณคำถามที่สองหรือ category ที่สองของการตั้งเป้าหมายนะครับก็คือว่าคุณจะมีความสุขได้นะครับเมื่อ คุณรู้ว่าตัวคุณเองกำลังเติบโตขึ้นนะครับ เงื่อนไขที่สองของ ทรี เอ็ม ไอ คิว ก็คือ growth นะครับซึ่งแปลว่าการเติบโตนะครับให้คุณตั้งเป้าหมายว่าตัวคุณเองจะเติบโตไปในทิศทางไหนในอนาคตเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเติบโตขึ้นไปสู่จุดนั้นแล้วความรู้สึกของการไปถึงจุดนั้นคือความสุขและมันจะดึงดูดคุณให้ไปสู่การเป็นคนในลักษณะนั้นเช่น รู้สึกเติบโตขึ้นเมื่อคุณเรียนภาษาจีนได้ growth ก็คือคุณมองเห็นภาพคุณเป็นเป้าหมายว่าคุณเป็นคนที่พูดภาษาจีนได้คล่องสุดๆนะครับนี่คือเป้าหมายที่จะดึงคุณไปสู่สิ่งนั้นนะครับอย่าตั้งเป้าหมายว่าฉันจะไปเข้าคลาสเรียนภาษาจีนเมื่อสิ้นปีนะครับนี่ไม่ใช่เป้าหมายที่ดึงพลังของคุณแต่ให้ตั้งเป้าหมายว่าคุณ เป็นคนที่พูดภาษาจีนได้นะครับนี่คือ growth นะครับการเติบโตของคุณเป็นในเป็นคนแบบไหนนั่นคือเป้าหมายที่จะดึงดูดคุณไปสู่จุดนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาศักยภาพนะพูดได้หลายภาษาเนาะเรียน การบริหารเนาะมองมองตัวคุณเองว่าคุณได้กลายเป็นผู้บริหารขององค์กรนี่คือการ growth นะครับตั้งเป้าหมายในสิ่งนั้นนะครับ category ที่สามคุณจะมีความสุขได้นะครับเมื่อ คุณรู้ว่าคุณให้อะไรกลับไปสู่สังคมบ้างนะครับ category category หรือ ลำดับที่สามของความสุขใน ทรี เอ็ม ไอ คิว คือการให้ contribution สู่สังคมจะบอกว่าคุณอาจในอนาคตนะฉันจะรู้สึกภูมิใจถ้าฉันได้บริจาคเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกเดือนให้กับการกุศลนะครับหรือคุณอาจจะตั้งเป้าว่าในอนาคตนี่คือเป้าหมายของฉันถ้าฉันได้ ไปร่วม ทำจิตอาสาเดือนละครั้ง นะครับเป็นต้นนะเขียนมันออกมาเป็นเป้าหมายใน category ของ contribution นะครับเมื่อรวมทั้ง สาม อย่างนี้ร่วมกันนะครับจะเป็นภาพเป็น blueprint ของภาพในอนาคตของคุณในเรื่องประสบการณ์ที่คุณอยากเป็นการเติบโตของตัวคุณที่คุณอยากจะไปถึงและ เป้าหมายที่คุณอยากจะส่งคืนให้กับสังคมนะครับ สามอย่างนี้รวมกันคือเป้าหมายที่จะมีพลังดึงดูดคุณเข้าไปสู่สิ่งนั้นอย่างมหาศาลนี่คือตัวอย่างนะครับของ template three most important question นะครับจากหนังสือ The Code of Extraordinary Mind นะครับมันก็จะเป็นคอลัมน์ธรรมดาสามอย่างนี้นะครับว่า experience คุณต้องการตั้งเป้าหมายว่าจะมีประสบการณ์ที่ดียังไงนะครับ growth คุณต้องการจะมีเป้าหมายว่าจะเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในลักษณะไหนและ contribution คือคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะทำอะไร ให้กับสังคมนะครับเมื่อคุณเขียนสิ่งนี้ขึ้นมานะครับแล้วเอามาแปะผนังนะครับอย่างที่เห็นในผนังอันนั้นคือ ทรี MIQ ของผมนะครับก็สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือเราพบว่าภายในหนึ่งปีนะครับ ขึ้นไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขียนอยู่บน ทรี MIQ เนี่ย จะสำเร็จได้โดยที่ คนเขียนแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้เขียนสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของ การเขียนเป้าหมายด้วยความรู้สึกที่จะดึงดูดคุณไปสู่เป้าหมาย จำไว้นะครับว่าความรู้สึกคือตัวที่ดึงคุณเข้าสู่เป้าหมายไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคารนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่รถยนต์นะไม่ใช่การเข้ามหาลัยใดมหาลัยหนึ่งนะครับไม่ใช่ตำแหน่งในหน้าที่การงานแต่ความรู้สึกของคุณที่ได้ไปอยู่ตรงนั้น มีประสบการณ์อย่างนั้นโตขึ้นเป็นคนอย่างนั้นและความรู้สึกของการให้อะไรกับสังคมนั่นคือเป้าหมายที่จะมีพลังดึงดูดมหาศาลพาคุณไปสู่เป้าหมายโดยที่คุณแทบจะไม่ต้อง ออกแรงอะไรเลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจในเนื้อหานะครับผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับได้ ร่วมกับกฎแห่งแรงดึงดูด <laughs> เชนลักเคียนี่นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยไป เป้าหมายยังไงให้มีพลังดึงดูด